มารอบนี้ได้เห็นโซนนี้ด้วยนะคะ เป็น พวกเขากวางนะคะ กระดองเต่านะคะ ในสวนสัตว์นะคะ มารอบที่แล้วยังไม่มีนะคะ มารอบนี้ก็มี พร้อมป้ายชื่อให้ด้วยนะคะ ก็น่าสนใจค่ะ เลียงผานะคะ เก้ง อีเห็น ชะมดเช็ด แบ็คบัคนะคะ เต่าดาวพม่า เต่าลายเสือดาว เต่าดาวอินเดีย เต่าหับ เต่าหับจีนนะคะ เต่าจักร เต่าหวายค่ะ ฝั่งทางนี้จะเป็นงูนะคะ งูพันธุ์ต่างๆ อันนี้งูหลามบอลค่ะ อันนี้ งู corn snake ค่ะ งู corn snake ข้างบนนั่นน่ะ เห็นไหมคะ งู king snake ทะเลทรายค่ะ จิ้งเหลนลิ้นสีฟ้าค่ะตรงนี้ นี่ค่ะ อยู่ ตรงนั้นค่ะ ตรงขอนไม้นะคะ งูอนาคอนดาเขียวนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นลูกงูนะคะ เพราะว่าเคยไปเห็นเขาจะแยกพ่อแม่งูไว้อีกฟากหนึ่งนะคะ อันนี้มันเป็น ลูกงูอนาคอนดาเขียว